เออ
กับสบายดีพี่น้องสบายดีเมื่อสุขุสุคนสุหมองสุบอนสบายดี
แม่สินเขาก็เฮียน
ป่าลุง นำพี่น้องมานี่ เอามาหน้ำใหม่พี่น้องเอ้ย
สบายดีอาอาป้าลุง ไปเช้าเล่นีตาม
สบายด เอาอาปาลุง หาหน้ำใหม่มานี่พี่น้อง กับสาวการ์ตูนอีกแล้ว
เยอะแยะคน
หน้ำใหม่ก็อึดอันนี้
สบายดีพี่น้อง
แม่นพี่น้องเอ้ยสาวก็
นี่เด้อนะแม่นอลีน่ะเสียมมาซับพุ่น
พาพี่น้อง พอน้ำใหม่เลยพี่น้องเอ้ย
หันนอมันน่ะ
ปักใหญ่นี่พี่น้องเอ้ยสาวการ์ตูน
เอาเสียมมาซับเอา
โพดโพงโมงแต่นะพี่น้อง สาวการ์ตูนพ่อน้ำไม้ใหญ่แล้วมา
พ่อเอายังเอาเอาเสียมพุ่น
เดี๋ยวว่าผู้ไทยเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยว่าสิเอาได้หรือบ่ได้ พาพี่น้องในลายอะไรนี่พี่น้องน้ำไม้พอดีแกงแซ่บ มันจะแหนงใหญ่ๆ
ป่ายพี่ใช้เสือกุ้ง จะเห็นป่ายมันบ่ พอเราเห็นพอเห็นแต่นั่น
แม่วายุกำลังสับอยู่ เนาะยามแล้งนี่เนาะ
อันนี้แรงฝนยังตกอยู่มื้อนี้ก็สิตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยฝนนั่น
ตกยังดุแท้
เกี่ยวเขาก็แล้วเมื่อวานนี่ว่าสิกู้มื้อนี้ฝนสิห้ำแล้วนี่
ป้าว่าออกมาลุ้นกันว่าสินอน้อยหรือนอใหญ่
เออ
สำคัญเลยพี่จัก
สำคา
ได้แต่ป่ายไม่สิบ่เขาหัก
ตายก็เอารถนะ
ป้าดังอ้าวแล้วกบป่ะ
อ่าได้แต่ป่ายนี่
อ่าลุบเลยนี่ป้า นี่ยังคือปลายคักแท้เอาไหมเอาไหมบ่ได้แบบนี้
โอ้โห เอามาซับเอามาซับเอาไหม
สาวสาวเอาไหมสิได้เด้
เอาอันนั้นมาหน่อยกุ้ง
มันมันมันอ่อนโพด
เอาไปซับ
งามกระโดดเอาแต่ปลายเนาะ
มกกินดอกทำไมใหญ่แน่นี่เนาะ
แม่น
พอนี่สิเฮ็ดถ้ามันได้หลายนะเอามาโลดขอยสิมกดอก
<laughs> มันบ่พอหลายที่ <laughs> มันบ่พอหมกเนาะ มันบ่พอหมก
มันได้หลายข่อยมกดอก
นี่ได้กินแล้ว นี่กินแค่นี้เอา เอาทั้งมือ
ได้อีกว่า
ไปแล้วอย่าดอก ไปเกี่ยวข้าวเลย บ่
โอ้ยมีได้ดิ
นี่ได้บ่
มันคาดนั่นเนาะคาบล้ำใหม่นั่นเนาะ
กินได้ก็จะเอาที่ทิ่มซะ ฮะ วายุน้อยวายุไปเชื่อวายุ
เอ้ยอีหยังอะน่ะ คือว่าย่างเอาเอา
วายุเคยยังครับ
อายุสิห้าหยัง
สบายดีครับ ยิ้มสบายดีเด้อ
ยิ้มรอดูรอดู
ถือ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 โอ้วายุเตอะใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
ซับเอากกมัน
ได้สองปีปลายแล้ว สองปีปลายแล้ว
ปลายมันเอาออกแล้วปลาย
อ่านำ สบายดีเด้อ ป้าลุง
สบายดีนะ
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง ฮะยิ้มหวานแท้นี่ก็ตื่นนอน
แหม่
น่า
เราคือเอาบาดเดียวก็ได้ผู้คนก็ได้แค่นี้มัน
เออง่ายๆนี่ ปาดนี่ต่อดูบาดนี่ต่อกันว่ามันเป็นจังได
นี่กกพี่น้อง ต่อว่า หักออกแล้วยังเอามาต่ออยู่
ปาดต่อกันนี่
นี่
ง่ายเลยพี่น้องเอ้ย
ไป
พอแกงจำนี่กะ
นิดหน่อยก็เอาแล้วเนาะนี่
นอนแล้วพอดีแกงแซ่บยามนี่
แซ่บเบิดขันหน่อยนะนี่นะขันใหญ่นะบ่แซ่บ
ทำไมมันอึด พอดีแกงแซ่บพี่น้องเอ้ยแกงนิดหน่อย
น้อยก็เอาบอกมัน
บืดบ่อยากทำไม ได้เลี้ยงสาวอีกแล้ว
อืม
เห็นบ่
น้อยก็เอาเบิดบ่ได้จง งามนี่อึดกระดอก อึดเบิดแล้วบ่
หาอยู่แคมบ้านพี่น้องแคมเฮือนเลย
เยี่ยมเพื่อน
แคมเฮือน
เบิดแต่เนาะตัวนี้มันมันเป็นเป็นเป็นใบแล้วบ่นี่นะแนมเฮ้ย
หืมว่า
มันเป็นใบแล้วตัวนี้นะแนมดู
ในใส่เป็นใบนะ
อยู่เทิงนั่นเป็นใบแล้วบ่เขาว่า
ปาเบิ่งดู
ได้อันใหญ่
ปาโตลานสายมาเหอะงามกระดอกปานี่ใช่เบิ่งมาเหอะเอามาจะมาจะมาทำไมนะอ่าสับสับอลี
ได้ซ้ำนี่อีกอันนี้
สับแปลว่างามพี่น้องเอ้ยสับแปลว่าบ้านผู้ไทยนะว่าสับแต่ว่าบ้านผู้ลาวเขาเอิ้นว่างามเออบ้านผู้ไทยนะสับแต่คนลาวนั่นจริงงามบัดเนาะงามงามโอ้งามอีแหละโอ้ <laughs>
ล่ำแต่ละบ่มีบ่แม่นี่แล้วอยู่ต้นเด้อบ่ตัวนั้นมันตัวมันเป็นโป่งใบนั่นนี่
เออจับอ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 ับเอาอนามัยอนามัยก่อน
ไปมาส่องมึงน้ำนายมา
ไปเบิ่งหน่อไม้เบิ่งดู
มามามาไป
ไงเอออย่าหึ่นนะ <laughs> เว้าแล้วก็ย้าน
โอ้ยน้ำอีกแล้ว
อ่าหน่อไม้
ฮะเก็บเอาเก็บเอาเก็บ
อ้ามาเก็บมาทำไว้ลงเลย
เก็บเอาไว้ไว้พวกไม้ถิ่มมาให้เลยนะ
ไม่บักใหญ่
เก็บเอาไว้ไว้โอ้ย
เอามาให้เก็บมาหน่อไม้
มันจากแม่นี่อันเดียวนี่วะ
มันจะแมงแล้วมันจะแมงเบิ่งหน่อไม้
อยากแม่มัน
ทางลุมนั่นก็มีอยู่ก็เห็น
บ่แม่ตัวนี้หนีชีวิตเอ้ยปวดเหนียววะ
มิด แก้ได้นายกะ
ปวดเหนียววะ
แก้ได้
โอ้ยวางวางวาง
ขึ้นหน่อไม้พี่น้องหาหน่อไม้ยาม
เอาเหนียวแล้วแล้ว
นี่มันอยากอึดแด้แนงน้อยยังไงก็เอาหมด
เอาเหนียวแล้วแล้ววะ
เออนี่นะเออลองเพลงให้ฟังได้ลองเพลงให้ฟังได้อ่าพอไม้ลงมาอีกแล้วได้อีกแล้วมันได้ลายแท้ขึ้นไปแล้วได้สองสามอันพูเออลองเพลงอีกแล้วโอ้ชูเก่งแท้ทำคือเก่งแต่ว่ามาอยู่น้อยเก่งแท้
โอ้ยตายฮะ
ไม่ใช่เฮ้ย
นี่แม่งหน่อยมัน
พอดีแซ่บเนาะเจ้านี้แหล้วพอดี
แจ๊บ คน
อ่ามาเป็นพวงเลยบานนั่น
ไม่ได้เรือดอกเบิด
ดับอ่าเต้า
ปัญหาใช้รับอยู่หันโดด
เป็นเพื่อเจ็บเด้เสียตาเบิ่งมา
หยัง
เออเฮ็ดเสื้อเห็ดนะ
เฮ็ดอยู่คอนไม้เหรอ
เสื้อเห็ดนะ เสื้อเห็ดนะฮัมเออหาหน่อไม้ไปจะเอาเห็ดกันนี้ได้แล้ว
เฮ็ดเด้โอ้เพิ่นถามหาเฮ็ด
เออเจ้าบ่เข้าใจแล้วเจ้าก็เนาะ
โอ้ยใส่
ผู้ลาวกับผู้ไทยเนาะพี่น้องเอ้ยผู้หนึงว่าเห็ดเด้ป่ะนะ
เดี๋ยวเพิ่นเห็นเฮ็ด
หาเห็ดหาเห็ดปวกร้านว่ะ
เฮ็ดโปะเฮ็ดโปะ
นายเพิ่นบ่เข้าใจ
เฮ็ดโบเฮ็ดโบ
เห็ดโปเห็ดโปหยังวะ
เนี่ยมาอีกวะเฮ็ดโปะเฮ็ดโปะอยู่ไสเฮ็ดโปะน่ะ
เฮ็ดโบเฮ็ดโบ
เห็ดโปเห็ดโปติ
เฮ็ดโบ
นี่พอไม้ถิ่มลงมาอีกแล้วนี่
โบฮะ
พอดีแกงทำนี่เนาะ
อืมพอดีแกงว่า
ใหญ่ได้ก็แกงบ่แซ่คัดตัวนี้ใหญ่เลือกออกซัก
ได้พอ ไก่เต็มตาเลยพี่น้องเอ้ยเหลือตาแล้วล้นตาแล้วนี่แต่ว่าเฮาไปปอกก็บ่ได้หลายปานใดดอก
ลายไอ้
ทำไมบ่ได้ซ่อมหลายบ่เนี่ย
เออทำไมอันนี้มันมากอยู่แล้ว
ขนาดบ่มีเสียมมีหยังก็ยังได้ขนาดนี้นะเพิ่นนี่เนาะ
ฮักเสียมมีอยู่หักมันต่ำละฮักเอาพี่น้อง
บ่เออเสียมมีอยู่บ่
มีอยู่
ดับแล้วหน่อไม้เขาเจ้านี่มาบ้านนาว่าก็เอาหมด
เขาสิบ่ให้มาจักเทื่อเด้อเนาะ
โหดได้เนาะ อาจจะให้ดับอยู่หั่น
อ่ะตื้อจ้ะ นี่ก็โลกโลก
ไปพี่น้อง อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา
โอ้น้ำมันเยอะแยะลูก
บรรยากาศยามเช้าๆหาหน่อไม้แต่ประมาณเจ็ดโมงตอนนี้นะ
ล้างเดียวได้เลยเก็บเดียวนะงาม จะได้ฮอด
ฮอดแล้วครับ
หาบ่
เจ็ดโมงแล้วตื่นก็หกโมงเลย ตื่นสายมื้อนี้
ทางฝนคือมือ
ตื่น
ทางฝนจังตื่น
เพราะว่าเราบ่ได้เกี่ยวข้าวมีแต่รอ
เกี่ยวเขาก็นั่งโป่งเก้าแหละ
รอมัดอย่างเดียว
แม่งลงเลยใช่ไหมนี่
พูน พอเห็นแหนงใหญ่แล้วพี่ใหญ่แล้ววายุแหนงลงแล้ว อ้าว
แนง
มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ดอกข้าวเขานะ
ผลมาอีกแล้ว ตกซ้ำหำบันนาวาซะ
มันถ่วงเลยบนหวาน
มันใหม่ก็สิท่วมกันแล้ว โอ้นี่ได้กู้แท้ๆเข้าพวกเฮาเกี่ยวหวานนะ
โอ้ยเพื่อช่วยมามันแดดเด้
แบบนี้ แต่มันแดดมันก็มังก็ตกซะนี่พอเป้ดอก
ถ้ามันแดดมังเฮามัดโลก
ความลม
ดึง
เออเขาเขาได้ย่านอะ เขานี่ย่านพ้นอันนั้นนายดอกนั่นซะเลย
โอ้เพิ่นก็สิฟังไปซื่อๆนี่แหละนั่นนี่แหละเออโอ้ยโอ้ย
เกี่ยวไปพังไปบ่
มาเหยียบน้ำเลยดูโอ้ย
โอ้นขึ้นก็เอาอยู่ป่ายมันพุ่น
มาเหยียบน้ำแล้ว
พี่น้อง
เวียดนาม
เออเหยียบน้ำ
ออกมาเด้อฮัมเว้ยน้ำไม้ลงทับโพเด้ น้ำไม้ลงทับโพเด้
ไม่มะ
ไว้ไว้ไว้
นับขึ้นอีกก็ได้
โอ้โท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 ลงมาเลย
เล่นโอ้ย
อ้าโท แดงเจวาย
คือเนาะ เดี๋ยวมันสิฮักกันสิ
มันจะหักอย่างเนาะ
เอ้าอย่ามันเข่าสิแล้วฮักบอกมันเลย
กอดเอาเฮ้ย
บอกก็บ่อยากให้เสียได้เดี๋ยวนี้
กอดเอากอดเอา อันนี้แนงเดียวนี่ก็พ่อเก่งแล้ว
ว่าแล้ว
มันมันอึดนะ เห็นว่ามันหาเอานิดเดียวนึง
บอกแล้วเพื่อนนะ
เออ
ไอ้ใช้ที่นี่นี่
วันเอาตอนหาดำหน้าแน่เออพอวายุเอามา เอามาเอาบ่มันนะ
แล้ว ตอนดำหน้าอีใส่อีกเลยก็ลืมแล้ว
เกี่ยวข้าว หน่อไม้ยามนี้มันจะอึดเนาะ
บ่อึดได้ดอกขึ้น
น้ำหมอกตกในแห้งแสบ อันนี้ฝนยังตกแดดมันก็เลยบ่อึดอีกต่อไปอีกจัก น้อยนี่ก็หมดแล้วหน่อไม้
บ่ได้จักหน่อยแล้วว่าพอเดือนแล้วก็บ่ได้กินน้ำมันค่ะ
กินหน่อไม้ทงแล้วหน่อไม้ทงเต็มอยู่
โอ้ กินน้ำมันเชิง
บ่อยากอีกแล้ว
อ๋อ
นั่นแน่ๆนึงเอาไหมน่ะ
ใช่เลย เพิ่นบอกไม่ก็ผู้
บ่ โอ้ยต้องหมกนะ บัดนี้ได้หมกได้เมกไปเลยเด้อันนี้นะ
มันขายลูกมันขาย
ปะปะปะห้ามปะ ปะมือปะเดินลำตาปะ ปะปะย่าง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  ที่ยังบ่พออยู่เฮ้ย กินปากใหญ่ยังเออท้องใหญ่ก็
ตาใหญ่ก็ท้องท้องใหญ่ก็ตาตอนนี้อะ
เออบ่ อยากหลายโพดโพแล้วเนาะ น้ำไม้เต็มกระตา ยันอิ่ม เอ้ยอยากกินหลายไปเลยวะแต่ว่าก็หลายคือเก่ากินแล้วแซ่บได้กินตอนเพลนะมันแซ่บ เพียงฮอดสดกินป้าสามลำนะเอาใช่บ่วายุ นี่พี่น้องน้ำไม้เฮามื้อนี้เต็มตาพี่น้องอย่าหามาแกงมาต้มมาออมก็เป็น ถ้าการ์ตูนเนาะ
แกงต้มอ่อมเป็นเบิด
จ้ะ คลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าติดใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังใจบ่าวภูไทเฮ็ดคลิปต่อไปสำบายดี